แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 25 มีนาคม 2568 นะครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้นครับผม 20 ครับ ตามต่อวันนี้เด่น 0 รอง 1 ตัวเน้น 06 กับ 12 นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผมกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผมน้อยรวมครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2568 ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น 5 รอง 2 นะครับผม 3 ตัว 554 กับ 520 ครับ2ตัว 50 52 54 55 20 แล้วก็ 00 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม 4:30 ครับ 120 กับ 63 ครับผม รอบนี้ก็จะเข้าที่ 20 นะครับผม 20 เป็นตัวเน้นด้วยครับผม รอบพิเศษนะครับผม 5:30 ครับผม 884 กับ 78 ครับ รอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกตินะครับผม 6:30 ครับผม 988 กับ 19 นะครับผม 988 กับ 19 ก็หลุดไปครับผม รอบ VIP นะครับผมรอบ VIP ครับทุ่มครึ่งนะครับผม รอบ VIP ทุ่มครึ่งครับผม971กับ43ครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปเข้ารอบเดียวเลยครับผมสรุปเข้ารอบเฉพาะกิจรอบเดียวนะครับผมสายวิ่งรูดก็ได้วิ่งรูด2รอบเฉพาะกิจครับแล้วก็สายเจาะก็จะเข้า20 2ตัวบนครับผมเป็นตัวเน้นด้วยครับผมรอบเฉพาะกิจนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 นพิเศษ 5:30 นปกติ 6:30 นแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันอังคารที่ 25 มีนาคมครับ 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น0ครับผม เด่น0รองเป็น1นะครับ เด่น0รอง1ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้506นะครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้ครับผม412ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา506ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็412ครับผม3ตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น0ครับผมเด่น0รอง1นะครับผม เด่นรองรวมกัน0 1ครับผม เด่น0ครับเด่น3ตัว506นะครับผมก็จะตัด2ตัวเด่นได้50ครับผม สุดท้ายเลย05นะครับผมสุดท้ายเลย06ครับผม01 05 06ครับต่อไปเป็นรองครับผมรอง1นะครับผมรอง3ตัว4 1 2นะครับผมก็จะตัด2ตัวรองได้11ครับผม11ก็จะแปลงมาจาก12นะครับผม1 2ตัวครับ สุดท้ายเลย14ครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นก็จะเป็น 56 ครับผม ตัวกันจากชุดเด่นเป็น 56 นะครับแล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม 42 ครับผม 42 เราก็จะแปลงเป็น 44 ด้วยครับผม 42 ตัวครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 25 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น0รอง1ครับผม เด่น3ตัว506รอง3ตัว412ครับ เด่น0รอง1นะครับผมเด่น3ตัว506รอง3ตัว412ครับผม เด่น2ตัวครับผม01 05 06รอง2ตัว11 12 14ตัวกันเป็น5 6 4 2แล้วก็44ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ01 05 06รอง2ตัว11 12 14ต่อกันเป็น5 6 4 2แล้วก็44ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น0รอง1นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น0รอง1ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่06ครับผม06กับ12นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่06กับ12ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ